อันนี้รีวิวแมสสีดำ ก็วันนี้เราจะมารีวิวหน้ากากผ้า คือจริงๆอ่ะ เราก็ใส่ หน้ากากอนามัยทางการแพทย์ สีฟ้าสีเขียวสีขาวอย่างเงี้ย แต่ว่าพอใส่แล้ว มันใหญ่กว่าหน้าเราอ่ะ แล้วมันก็หลวม เราก็เลยต้องหาหน้ากากผ้ามาใส่ แล้วก็ ลองมาแล้ว หลายยี่ห้อ ก็ไปเจอกับ ยี่ห้อเนี้ย ใน ไอ จี เราก็มีอยู่ ลายหนึ่งที่พอเห็นแล้วไม่ต้องคิดเลยอะ คือสั่งเลย นั่นก็คือ ลายนี้ Midnight Blue ก็จะเป็นผ้า มัสลีนนะ สะท้อนน้ำด้วย แอนตี้แบคทีเรีย ผ้ามัสลีนสองชั้น ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็น ยีน อีกอันก็จะเป็น สีดำ ก็มีลวดตรงสันจมูกทุกอัน มีสายคล้อง ผ้ามัสลีนหมดเลย สีดำนี่ก็ ซื้อมา หกสิบเก้า บาท ส่วนยีนนี่ก็ หกสิบเก้า บาทเหมือนกัน อันเนี้ย Midnight Blue นี่คือ แปดสิบเก้า บาท เราก็มาลองใส่ ลาย Midnight Blue เห็นไหม มันก็จะพอดีเลยอะ เนี่ย อันต่อไปก็ยีน เนี่ย คือมันจะพอดีเลยอะ สีดำนี่เขาก็เป็นลาย ลิขสิทธิ์เฉพาะของทางร้านเขาเลย เราเลือกสายของสีส้ม สีดำก็ พอดีเลยเหมือนกันอะ หายใจก็สะดวกด้วย สามอันนี้ แนะนำเลยว่าร้านนี้สินค้าเขาดีจริง ก็เขาบอกว่า มันสะท้อนน้ำ ไหม ตัวสีดำสิ สะท้อนน้ำเหมือนกัน